สวัสดีครับ สวัสดีชาว Facebook แล้วก็ Social Cam แล้วก็ YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผม กำลังเดินทางขึ้นมาบนดอยอ่างขางนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ขึ้นมาพักผ่อนหย่อนใจนิดหน่อยครับ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศ ทางเข้าทางขึ้นนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็เขาบอกว่าดอยอ่างขางเนี่ยจะเย็น ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ได้ข่าวมาว่าข้างบนเนี่ย เอ่อบางวันเนี่ยก็ ห้าหก องศาเลยทีเดียวนะครับ ระหว่างทางขึ้นเนี่ยวันนี้เปิดกระจกรถ แล้วก็สัมผัสลมเย็นๆนะครับ ลมเย็นมากครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเข้ามาในสวนของโครงการหลวง ที่ดอยอ่างขางแล้วนะครับ สวยมากแล้วก็ประทับใจเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้แสงอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นวิวสวยๆนะครับ ข้างบน เออไม่แน่ใจว่าเป็นดอกฝิ่นหรือเปล่า แต่น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกับดอกฝิ่นนะครับ สวยไหม สวยเนาะ อากาศหนาวมากนะครับ ไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าข้างบนนี้จะหนาวมาก เพราะว่าที่เชียงใหม่ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ โดยเฉพาะกลางวัน แต่ตอนนี้เนี่ยหนาวมากจริงๆ แล้วก็ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมานะครับ ดอกก็ สวยมากนะครับ สีสดมากเลย แต่บรรยากาศจะดูแบบว่าอึมครึมหน่อยนะครับ เพราะว่า บริเวณดอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นแบบหมอกเริ่มลงกันแล้วนะครับ แนะนำครับ ใครที่มาเชียงใหม่ก็แนะนำว่ามาเที่ยวกันนะครับ ที่ดอยอ่างขางนะครับ อ่า อันนี้ยังไม่ได้ไปที่ที่พักเลยนะครับ เรามาดูตรงนี้ดีกว่า น่ารักดี เป็นเหมือนแบบว่า หลังคามุงจากนะครับ ที่เขาทำไว้สวยดี เห็นไหม ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านเป็นสโมสรอ่างขางนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหาร เดี๋ยววันนี้จะมาทานข้าวเย็นที่นี่นะครับ ดอกไม้สวยมาก ตามสไตล์นะครับ เดินเข้ามาบรรยากาศก็จะ แบบข้างบนสวยไหม สวยดี เย่ ครับ แล้วก็ตอนนี้เรา มาหาโต๊ะนั่งแล้วก็ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ได้เข้าที่พักสักทีนะครับ พอดีหิวข้าวก่อนนะครับ ก็ ที่สั่งนะครับ ตอนนี้เราสั่งไวน์มานะครับ มาจิบก่อนนะครับ ก่อนที่จะอาหารจะมา แต่อาหาร เรียกน้ำย่อยมาแล้วครับ อันนี้ที่ผมสั่งจะเป็น signature ของที่นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ขาหมูหมั่นโถนะครับ อ่า เป็น signature ของที่นี่ก็จะมีหมั่นโถ ก็จะทานคู่กันนะครับ โดยการทานยังไงอะ เอาใส่ปากก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วค่อยทานขาหมูตาม อืม ขาหมูอร่อยมาก <laughs> เขาบอก อีกสองเมนูที่สั่งไปนะครับ มาแล้วก็คือเป็น signature เหมือนกันครับที่เราสั่ง ตัวนี้นะครับจะเป็นสลัดอ่างขางนะครับ ก็จะเป็นสลัดผักนะครับ แล้วก็มีไข่ มีพวกผักสดของโครงการโครงการหลวงนะครับ อ่า แล้วก็นี่คือปลาเท้าทอดสมุนไพรนะครับ จะบอกว่าเมื่อกี้น่าอายมาก เพราะว่าอ่าน อ่านชื่อเมนู <laughs> แล้วก็บอกว่า เอาปลาเทลา เอาปลาเทล่านะครับ จริงๆแล้วเขาเขียนเป็นปลาเท้า เราก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าไม่รู้จัก <laughs> เราพูดเสียงดังมากนะครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมดีกว่า สลัด อืมอืมน้ำสลัดเป็นรสชาติแบบเข้มข้นอะนะครับ แต่ก็เป็นรสชาติน้ำสลัดแบบหวาน เป็นสลัดแบบสไตล์ไทยอะนะครับ อ่ะ เรามาชิมปลา ปลาเท้ากันดีกว่า เนื้อก็จะกรอบๆนะครับ อ่ะ อืม อืม หอมกลิ่นสมุนไพรครับ แต่เนื้อปลาเท้าเขาจะแน่นๆหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปลาเท้าสดหรือว่าเป็นปลาเท้าตากแห้ง แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาเท้าตากแห้งนะครับ รสชาติจะคล้ายๆกับพวกปลาแดดเดียวครับ อืม ก็รสชาติอร่อยพอสมควรครับ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตทานทั้งหมดนี้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ทานอิ่มแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันครับ อ่า แล้วก็ส่วนไวน์ที่สั่งวันนี้นะครับ เป็นของยี่ห้ออะไรอะ แต่เดวซุสไม่แน่ใจว่าอ่าน อ่านว่าอะไรนะครับ แต่ว่ารสชาติก็ใช้ได้เลยทีเดียว ราคาก็ไม่แพงนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทขวดหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่ถูก แล้วก็ รสชาติเขากำลังแบบ กำลังดีครับกำลังกลมๆนะครับ ก็ เราจะเห็นไวน์บางทีแบบ ราคาถูกมันจะเปรี้ยว มันจะเปรี้ยวมากๆนะครับ และอันนี้ก็โอเคเลยทีเดียว อร่อยครับ ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่หน้า ห้องพักแล้วนะครับที่ Nature Resort นะครับ ที่ดอยอ่างขางนะครับ ก็จะเป็นบ้านบ้านเป็นห้องพักแบบที่เป็นหลังนะครับ ก็จะมีโซนให้ สามารถชิล แบบชิลๆกันข้างนอก สามารถมากินกันได้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในห้อง ก็ห้องก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็จะเรียบง่ายนะครับครับ แต่ห้องค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ อ่า มีตู้เสื้อผ้านะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า อ่า ห้องน้ำก็เป็นแบบปกติครับ เป็นฝักบัวไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ห้องนี้นะครับไม่มีแอร์ <laughs> เพราะว่าอากาศที่นี่หนาวมากจริงๆนะครับ นี่ก็อ่ะไปเจอเสื้อหนาวในรถก็เลยหยิบมาใส่โชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าหนาวมากๆจริงๆทั้งๆที่ ที่เชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้หนาวนะครับ ร้อนด้วยซ้ำนะครับสำหรับตอนกลางวันนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีแอร์แต่เขาจะมีตัวที่ เอาไว้ ปรับอุณหภูมิเตียงนะครับ ให้อุ่นขึ้น ก็คือว่าเราสามารถกดเปิดให้มันให้เตียงอุ่นนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวมาก ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะประมาณสักสิบองศา เลยทีเดียวนะครับ หนาวจริงๆ อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็ตื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศข้างบนหนาวมาก หนาวแบบ เมื่อคืนนอนแบบ โห ประมาณ น่าจะสิบองศานั่นแหละครับ อย่างที่บอกหนาวมากๆ แล้วก็ตอนนี้มาทานอาหารเช้านะครับ อาหารเช้าก็จะเป็นแบบปกตินะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ ก็จะมีสลัด มี น้ำส้ม น้ำสตรอเบอรี่นะครับ บรรยากาศห้องอาหารก็จะ ออกล้านนาหน่อยนะครับ โอเค ในส่วนของทริปวันนี้นะครับ ก็ถือว่า ประทับใจพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะมาเที่ยวแค่ประมาณคืนเดียวนะครับ ก็ถือว่า เป็นคืนหนึ่งที่ประทับใจพอสมควรนะครับ นี่ก็เป็น ห้องพักเมื่อคืนนะครับ นี่เป็นวิวข้างบน อากาศหนาวมาก ถ้าใครอยากมาสัมผัสอากาศหนาวนะครับ ที่นี่อากาศเย็นทั้งปีเลยนะครับ ยังไงก็แนะนำกันนะครับ ใครที่แวะมาเที่ยวที่เชียงใหม่ก็สามารถขึ้นมาเที่ยว doi ang khang ได้นะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมนะครับ ติดตาม Facebook Instagram นะครับ YouTube แล้วก็ Social Cam นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย